เทมาแม่
ส้มโอ หวาน ข้าวสารขาวลูกสาวงาม สนามจันทร์งานล้น พุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า
มาแม่
อ่ะ
เอาพนางเจาะลงแย่บัวมันมาก
เฮ้ย เฮาเฮาสิพาแบบนี้ปะแบบจิบจิบอย่างงี้ปะ
เดี๋ยวเจ้ากัน
บ่ โอ้ยมีดแม่ยายเยี่ยมมีด
เอามีดยาว
เออไอ้มันเข่าจังสิได้ไหมอุ้ยนี่มันทำไมมันมีแต่
เปลือกล้วนๆ
เปลือก โอ้
ใส่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูลูกมันว่า
มาเด้อ
มีเท่าไหร่ สมโอสมโออย่าแป๊บเดียว
ขาดว่าหน่วยแต่เนื้อจำนี่แล้ว
มันไม่มีนะ มันมีแต่เปลือกเดียวนี่ ยังไม่ถึงอันนั้นเลยนี่ คือยังพาบอกพาว
แม่นครับว่าสิท่วง
นี่ ดูดูเรามือเดี๋ยวไปแต่เบิงมันสิสม เราลืมไปสั่งเนาะยีมเนาะช่างเปลือก
เอาไปสร้างน้ำกันเบิดตัว
ใส่สั่งแต่สั่งอยู่ใส่
เราสร้างมาแล้ว
เออเอาแต่สั่งมาเบิ่งกันด้วยในขณะที่ เดี๋ยวนะ
ข้าวน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเราสิสั่งเบิ่งว่า ลูกนี้มี เอาสั่งกัน กี่กิโลเท่าไหร่
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งมาที่เอาลงไปเหรอ
ถุงจะอยู่ใส่ปูของนะ
เบิ่ง สองโลครึ่ง
ถุงบะมี่ป้า
อ้วนมันได้วัดที่นี่
ฮะ
อีหลีเอา
ถุงใส่หมกม่วงใส่หมกตัว
ไอ้กองบักซี่บ่
อู้ยบ่ได้มาตบหอยคัก
นี่เด้
กองบักสั้น
เยี่ยย
โอ้ยมันใหญ่โพดมันแต่แบงเจล
ปาดเจียมันเป็นไร
รุ่นหนาเด้อสะ
หนาเนาะ
รุ่นย่ามหนาวครับ มันใส่เสื้อแขนยาว
เออแม่น
ใส่อีกไกล
โอ้
อีเบีย
รุ่นใด
น้องสาวส้มโอ แตงโมไอ้น้องส้มโอจากสีธาตุ
เอาสีค่ะนึกว่านครเจ็ดสี
โอ้ยยุงขอโทษนะครับ
ตบ
นั่น
คือบนตบแห้งๆแน่
เอา
ตายวะครับ
เอาไปสั่งอะไรอะไร
เหลือโลสองขีด
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
ตบแห้งๆ